ตอนนี้นะครับช่อง MrWhitty ของเราได้ทำการเปิดระบบ Membership เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยจะมีอยู่ 2 tier ก็คือ Level 1 และ Level 2 ทั้ง 2 Level นี้จะได้รับสิทธิพิเศษเหมือนกันก็คือสิทธิ์ในการเข้ามาโผล่ในวิดีโอของเราด้วย เพียงแค่คุณ add Facebook ของพวกเรามาและส่งรูปตัวละครของคุณ และหลักฐานการเป็นสมาชิกของคุณให้เรา และหลังจากยืนยันเรียบร้อยแล้ว เราจะส่งคำเชิญเข้าเพจของ MrWhitty Universe ให้กับคุณ สามารถเข้าร่วมโลกของ MrWhitty ได้แล้วเพียงแค่กด Join Membership นะครับผม
Stay tuned, folks.
นายเองเหรอ ดู ไม่สิ ดูผู้ทำลายล้าง พวกตัวน่ารำคาญที่คอยโผล่ออกมาช่วย เป็นฝีมือของนายเองสินะ ไม่สมเป็นนายเลยนะเนี่ย
พอดีมีหัวนาฬิกายักษ์มาขอร้องนะแต่ฉันเริ่มเบื่อที่จะช่วยแล้ว ก็เลยคิดว่าจะมาจัดการนายให้มันจบๆไปเลย
อย่างนี้นี่เองเข้าใจละ แต่นายในตอนนี้น่ะเอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะ
แต่ว่าฉันยังไม่ได้บอกนี่ว่าฉันมาคนเดียว
มากันพร้อมหน้าเชียว แต่จะมากันกี่คนก็เปล่าประโยชน์
仮面ライド。
ขัดขืนไปก็เปล่าประโยชน์
แหมดูเหมือนพวกเขาเพิ่งจะสนุกกันมานะเนี่ย
อ้าว อะไรเนี่ย
สภาพเละตุ้มเป๊ะกันทุกคนเลยนะเนี่ย
แล้วสามคนนั้นล่ะ
กูเห็นว่ามันอันตราย เลยบอกให้พวกมันกลับกันไปก่อนน่ะ
เกะกะ เปล่าประโยชน์
ファイナルアタックライド DK
ไม่มีประโยชน์หรอก ยอมแพ้แต่โดยดีเถอะนะ
ทำไมไม่ลองถามพวกเขาดูล่ะ
เจ้าพวกนี้คือ
เป็นอนาคตอีกแบบหนึ่งของโลกใบนี้ไง และเป็นอนาคตที่ดีกว่าอนาคตของนาย
Power. Zecter combined. Maximum Armor Typhoon.
น่าจะครบแล้ว
แล้วจะปล่อยพวกเขาออกมายังไงนะ
ดีนะที่กูไม่เผลอกดปุ่มลบ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยทยอยเอาทุกคนออกมาละกัน
เราก็ไปกันบ้างสิ
พระรอง มาแวว
น่าสนใจดี พลังของพวกแกคงจะเป็นประโยชน์กับฉันมากเลยล่ะ มาจนได้สินะเนี่ย
แปลงร่าง
Complete.
ที่อะไรเนี่ย
มึงคือกูไม่มีเวลามาอธิบายให้มึงฟังหรอกนะ แต่ว่ากูจะให้มึงยืมก่อน เอามาคืนกูด้วย
ฉันไม่มีธุระกับแกแล้วแต่ฉันไม่มีธุระกับแกอยู่
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันค่อยกลับมาใหม่
ไอ้ป้อน
คิดว่ามึงมีอยู่คนเดียวหรือไง
ไปเอามาจากไหนกันเนี่ย
คอสโมมันเอามาให้
マイティクリティカルストライク会心の一発
พอกันที หมดหรือยัง
มึงมองมาขนาดนี้ไม่ต้องถามแล้วมั้ง
ถ้าขอมาพวกกูก็จะสนองให้ Hyper Cast Off
Hypercast off. Change. Hyper Beetle. Complete. Hazard on.
ฉันแนะนำว่าอย่าเพิ่งใช้มันตอนนี้ดีกว่านะ
เรื่องของกู
Are you ready?
บีว่า
Uncontrolled Switch Black Hazard! Yave!
อุตส่าห์ตีแล้วแท้ๆเลย จะบอกอะไรให้นะ คนที่เพิ่งเคยใช้ทักษะครั้งแรกน่ะ จะไม่มีสติและจะทำลายทุกอย่างที่มันเห็น
อะไรนะ โอ้ย โอ้โห โอ้โห อ้าฮะโอ้โห
เดี๋ยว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 กูเองกูเองเดี๋ยวก่อนกูเอง กูเองสารัตกูเอง
เรื่องของ
กูว่ามึงอย่าเพิ่งใช้มันดีกว่า
นี่มึงเชื่อมันเหรอ
ปลอดภัยไว้ก่อนเถอะนา
Start up.
ความพยายามน่าชื่นชม แต่มันก็ไร้ค่า
อินดิโก้
มาช่วยฉันจริงๆด้วย
ใช่ดีใจที่เจอเธออีกนะ
แล้วคนอื่นๆล่ะ
ฉันปล่อยออกมาบางส่วนแล้ว แต่ก็พวกเขาก็ไปสู้อยู่
พวกนายหนีมาเหรอไม่ต้องห่วงฉันหรอก ตอนนี้ฉันปลอดภัยแล้ว เอาคนที่เหลือฉันจะปล่อยออกมาเอง พวกนายสองคนไปช่วยคนอื่นก่อนเถอะนะ ลาสเตอร์สัญญาว่าจะดูแลอิคาซึจิให้หน่อยนะ ได้ไหม โอ้ รู้อยู่ว่าถ้าขอไปแล้วนายอาจจะไม่สนใจ ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยหน่อยเถอะนะ
ฉันไม่รับปากนะ
Two, one. Time out. Deformation.
มาสิกูสแปมมาเอาสิ
Start up. 3, 2, 1. Time out.
อีกสักทีไป
Deformation.
กูสแปมมาเอาสิ
Time out. Deformation.
ก็รู้อยู่หรอกว่าสู้ไม่ได้ แต่ฉันก็จะสู้
ฉันเริ่มเบื่อแล้วกลายไปเป็นคอมเมดี้แล้วมาเป็นส่วนหนึ่งกับฉันซะ ลาก่อน
ทำบ้าอะไรของนายอะ
ทำตามสัญญาไง
ตามใจนะ ขัดขืนไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก
อลาสเตอร์ ครั้งแรกที่รู้จักนาย ฉันไม่ไว้ใจนายสุดๆ แต่ว่าพอรู้จักกับนายเข้าจริง ๆ แล้ว นายก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร นายมันก็แค่ปีศาจที่ผ่านทางมาเพื่อที่จะหาความสนุกให้กับตัวเอง แต่ก็ไม่รู้ว่าฉันรู้สึกไปคนเดียวหรือเปล่า แต่ว่าทุกครั้งที่ได้อยู่กับนาย ฉันไม่เคยเบื่อหรือว่ารังเกียจมันเลย ถ้าเกิดสิ่งที่นายปรารถนาคือการหาความบันเทิงแบบใหม่ ๆ แล้วก็ ฉันก็จะจัดให้ตามที่นายต้องการ อลาสเตอร์ ไปลุยกัน แปลงร่าง
Deep inside ฉันคงไปเมื่อไร Deep inside ความไปเพราะอะไรตัวฉันเรียกร้องหาพลังเพราะความพ่ายแพ้
Oh my god!
มานี่
ความมืดที่ท้าภายในแม้ว่าบอบช้ำเพียงใดหัวใจยังร้องว่าความเสียใจไร้ทางไปไม่ว่ามองไปที่ไหนท้องฟ้าวันนี้ก็ยังคง endless So I just find out ความฝันนั้นแค่ล่อลงตาฉันไม่สามารถทำให้มันเกิดขึ้นมาเรื่องราวผ่านพ้นกันมาฉันก็ไม่อาจเปลี่ยนมายังคงบอกตัวเองว่าพรุ่งนี้ยังต้องสู้ไป แม้ไรจุดหมายที่ต้องก้าวไปต่อ
ดีครับเซจิ
ไม่มีอะไรที่ฉันสัมผัสได้นอกจากความปวดร้าว
เออ ปิดฉากกัน
Deep inside ในดวงใจที่ ใจดวงนั้นมันไม่เคยมี ที่รู้ถึงความจริงข้างใน
แบบนี้แหละดีแล้ว ถ้าเกิดอนาคตที่ผู้นายรีบดูไม่อยากให้มาซ้ำรอยแบบฉันแล้วก็ เอามัน Fazbear Entertainment เอาไหม มีอะไรอีก
ฉันรู้ทั้งหมดแล้วนะ ทุกอย่างที่นายทำลงไปมันอยู่ในแผนของนาย นายแกล้งทำเป็นตัวร้าย ก่อนที่นายจะมาในอดีต เส้นเวลามันจะเป็นเส้นตรงอดีตและอนาคตเชื่อมต่อกันแค่ทางเดียว แต่หลังจากที่นายย้อนเวลามา เส้นเวลาก็แบ่งเป็นสองทาง เส้นหนึ่งเป็นอนาคตที่นายจากมา และเส้นเวลาอีกอันก็เป็นอนาคตที่เกิดขึ้นมาจากผลการกระทำของนาย ผลลัพธ์ที่ควรจะเกิดขึ้นคืออนาคตควรจะเลือกเส้นทางใดสักทางหนึ่ง แต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้มันค่อนข้างน่าประหลาดนิดหน่อย เส้นเวลามันตรงต่อไปข้างหน้าโดยที่ไม่ได้เลือกทางใดสักทางหนึ่ง หรือก็คือมีอนาคตแบบใหม่เกิดขึ้นโดยที่เราอาจจะคาดไม่ถึง มันอาจจะเหมือนของนาย หรือไม่ก็ของอนาคตอีกแบบหนึ่ง หรืออาจจะเป็นของทั้งสองอันมารวมกัน ใครจะไปรู้ ไม่มีใครรู้หรอก สรุปง่ายๆก็คือนายช่วยเหลือทั้งเส้นเวลาหลักและเส้นเวลาอนาคตอีกแบบหนึ่งเอาไว้ได้ และนายก็ยังรังสรรค์อนาคตแบบใหม่ขึ้นมาอีก แต่เส้นเวลาของนายยังเหมือนเดิม
แกล้งทำเป็นตัวร้ายเพื่อช่วยเหลือเส้นเวลาทั้งสอง คิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย
ขอชมเลย